สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอาเลย
ยายจาไมก้าพาม่วนอักอักอักตอนนี้ก็ล้างเฮ็ดเด้อค่ะ เด้อความจริงก็บ่บ่เดี๋ยวดอกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ช่องใดนี่
ช่องยายจาไมก้าพาม่วนจ้า สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปแขกรับเชิญนั่น
มันเป็นช่องของเจ้าของมัน
บ่แล้วส่งอันนี้ส่งให้ยาย
ยายนี่
เอาสวัสดีไหมจ๊ะ
อ่ะ <laughs> นี่นี่พากันล้างเฮ็ดสองคนแม่ลูก
แกงกินแรงครับพี่น้อง
นี่ ไปแกงกินแรง
มาเด้อพี่น้อง
อันเช้าเจอก็ลงเฟซไป พี่น้องก็สะอื่นสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ให้ยายมาล้างซอย
นี่ครับสดสดอีหลีครับมื้อนี้หา
พอ แกงแล้วก็สิแบ่งกันกินคนละช้อน นอกนั้นเหลือเต็มหม้อเฮาก็กิน
แม่น
<laughs> อ่า
ก็จะ
ให้ให้ตาให้ตาโดยช้อนหนึ่งให้ยายจาไมก้าช้อนครึ่ง
ใส่ตะโดยบอกแล้ว
ตาโดยบ่กิน
แม่น
เออดีดีดีอย่าปากกะซั่นนะ
ตะโดยกินก้อย
ยายก็ไปแต่
ตาโดยกินก้อย เออ
ยายไปแต่ไหนบ่ได้ก็นอกจากเขาเจอที่พา
กินจังได๋ตะโดยหุงข้าวมันสุกอยู่เนาะ
สิพากให้กิน
พาให้กิน
นี่แหละล้างไก่สิแล้วแล้วพี่น้องเห็นบ่งามงามนี่เฮ็ดเซาเจอได้มา นี่
มาทานครับมื้อนี้
บ่ มาตรฐานมาตรฐาน นี่ล้างแบบอันนี้เลย
นี่เฮ็ดขี้เถ้า
ยาย
งามเนาะมาหอดเฮือนให้แต่งามเผาล้างเฮ็ดทำความสะอาดให้เบิ่งนี่เห็นบ่เฮ็ดขี้เถ้าตัวดอกตูมพี่น้องพอล้างคัดสีสวีวันแล้วนี่ขาวจั๊วะ
เนาะ
หน้าเจี๊ยะ
หน้าเจี๊ยะ <laughs> นี่จังสิใครเนี่ย
ดอกนี้ผมจองครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดละโงกผมบ่กินก็ได้พี่น้องขอผมขอกินดอกนี้ดอกเดียว
บ่คือ อืม อืมบ่คือ
เน้นๆเลย
บ่คือยายอันนี้ยายอันนั้นดอก
โอ้นะยายนี่ยายนั่นนะ
<laughs> นี่เออยายอันนี้ยายอันนั้นแหละ
ดอก
ยายนี่ก็เป็นบ่าอยู่กันใน
นี่ เออ
นี่ครับนี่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 ล้าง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 ออกแบบนี้เด้อ
เฮือนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเฮ็ดขี้เถ้า
นี่บอกบอกพี่น้องนำ
จักสิว่ายังยายก็อันนี้อันนั้นนั่นตัวมันหลงหน้าหลงหลังหมดเลยยาย
เฮ็ดเฮ็ดสีเทา
นี่
แฮงจะงู
เป็นเป็นจะได้ยายเห็นเห็ดนี่งามบ่
อืมงามว่ะอืม
อืม ยายก็ตั้งใจตั้งสติดีๆเพิ่นว่าตั้งสติดีๆก่อนเด้อยาย
อืม ก็ตั้งที่หามาหลงตั้งอยู่ที่หาหลง
ตั้งตั้งตั้งแล้วก็ล้มนะ
อ้าตั้งมันก็หลง
ตั้งแล้วก็ล้ม
โอ้ยแต่กี่ยายหน่อยๆเอ้ยหยอเห็น
ก็จะ
ยายโง่แห้งอีหลี ซื้อสตางค์ก็บ่ได้
จะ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  ตาโดย
เห็นตำรวจมาแล่น
เห็นเห็นจรวดมา
ตำรวจ
เออ
เอาเงินแล่นให้แม่เลย
ว่าแต่ โอ้ย
คนได้นี่นะมันใหม่ดำ
ตาโดย เห็นจรวดมาแลนหนีเอออย่างอย่างเขาจับ
อย่าเขาจับนี่แม่เขามากวดเอาสตางค์แม่
โอ้ยเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องอุปกรณ์การล้าง
เลยว่ะ
อืมฟองน้ำ
ใหญ่หลงเมีย
ความจริงอ่ะมีติมีมีติดสีเขียวนำนี่จังสีนี่จังล้างคัดง่ายนี่
สกอตไบรท์
ทำการคอยลูกคอย ความจริงนี่เอามาตั้งแต่ด้นๆจักตอนนี้ก็จักโมงห้าหกโมงละสิห้าโมงหกโมงละ
ฮะอืม โอ้ยหกโมงเลย เนาแล้วยายบ่ฮู้
บ่ได้บ่ได้ล้างเพราะว่าเช้าเจอไปหาหมออยู่พอดีอู้
ยายก็บ่ฮู้คันยายฮู้ยายก็สิมาล้างตั้งแต่เขามาฮอดพุ่น
หู เป็นเป็นปัญหากับหูเช้าเจอเป็นปัญหากับหูก็เลยได้ไป เอ่อไปหาหมอ ไปหาหมอ หูอื้อ
อืม
แก้วหูอิหยังเกาะ แก้วหูทะลุ
มา
อืม
ครับอาจจะได้หยุดเฮ็ดคลิปว่างประมาณเดือนครึ่งพี่น้อง
คนจ๋าใส่
อืมขอนนี่ของสิอวดได้
ติ
อืม
ไปหาเห็ดเลยเช้าดึกๆว่า
มีกับยายดีนะ
บ่เดึกบ่อันนี้อันนั้นเด้อไปเฮ็ดกับยายเพิ่นว่าอืม
ช่วยก็ช่วยยายว่านอกกับสัจว่า
อืม เอากระซอยว่านี่เห็นบ่ขนาด ความจริงคลิปนี่สิเป็นคลิปสาวเจยเลยนี่สาวเจยก็ยังแบ่งคลิปให้อยู่ นี่เห็นบ่
อืมแต่ว่าในการมาตั้งแต่
ยังสิมาว่าอยู่
มาแต่กี้
นะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิแกล้งให้เบิ่งในคลิปของคุณยายนี่แหละ
อยู่จะในเฮือน แต่กี้อยู่แต่ในเฮือนเอ้าแต่หลานเอ้าแต่ลูกเดี๋ยวนี้
เอาแต่ลูกเอาแต่หลานเหลนแต่ไผ่
อืมอืม
อืม ว่าตีเว้าตรงๆว่าแป้นๆนี่แหละค่ะพี่น้องแต่กี้สาวเจยก็คือการเหลนตาละบาด
แต่ แต่ แต่กี้ยายยายเคยเห็นปั๊มน้ำมันบ่
บ่
<laughs>
บ่บ่เคยเห็นบ้านใดบ้านใดเพราะแต่อยู่กับชาวเจยนี่ไฟเห็นทั่วที่
อืมไป
ไปจากบ้าน
เปิดหูเปิด
ได้เห็น
อื่นเลย
ตาอยู่
เปิดหูเปิดตาได้ขี่รถซาเล้งเลาะ
อืม อืมได้ขี่รถซาเล้งก็
นับขนาดไปในอำเภอสนมก็ยังบ่ทั่วเด้
ม่วน
อืมอืมบ่อยู่แต่ในเฮือนใช้สิน
ใส่สิเหนียวหาด
ขาขาดขาขาดเนี่ย
อย่า <laughs> อีหลีเว้าเว้าตามตรงนี่แหละเออ
อืมหัวตรงๆเลยยายยายหูแห้งเฮ็ดหยังก็บ่อันนี้ดอกหูแห้ง
อืม
บ่โง่ดอกเขาเอิ้นว่าไม่รู้ คนไม่รู้
มีมีอยู่คลิปหนึ่งบางท่านบางคนอาจสิเข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะยายจะไม่กล้าฮามากๆเลย ไปเฮาสิไปไสเกาะ
ไปกดกระปู
ไปไปกลกับปู่ย่างไปนำทาง
อืม
ไอ้เธอหนึ่ง
เหนียว
เหนียวแตกฮะ
นะ
หาดขาไว้เลยว่า
เอาคลิปนั้นผมคือบ่ได้เต็มมือ
คลิปนั้นบ่ทันเห็นเด้มีอยู่ยังอยู่อยู่นั่นแหละ
มีอยู่ อืม ยังอยู่อยู่
คันผู้ใดเห็น
อืม
ยกมือขึ้นเด้อค่ะเด้ออุ้ยแต่ว่าคลิปนี้ใน
สะไปนำทางเลยนะ
อืม
แม่น
สะไปนำงานหน้าเลยนะ
บ่บ่บ่เรายื่นเรายื่นอยู่ เรายื่นอยู่มันทะลุ
เฟียดไปเลยอ่ะ
บ่มันเฟียดไหลลงขา
บ่มัน อันนี้ขา
อัน
นะ
เออ
คลิปนี้ อยู่ในช่องยายจาไมก้าบางท่านก็สิบ่บ่ฮู้เนาะจังว่าแหละบางท่านก็อาจสิฮู้ บางท่านเพิ่นก็เปิดช่องใหม่มาฝากกับคุณยายจาไมก้าไว้คุณยายจาไมก้าเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้หยังเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย
อดใจรอ
<laughs> อ่ะ
บ่มีหยังดอก
อีกแป๊บนึงครับ เดี๋ยวคำตอบคำคอมเมนต์กับสิมาแล้วแหละ
เรา เออ เราก็ให้หลานตอบคอมเมนต์ให้วันวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่สาวเจอเป็นคนตัดต่อลงคลิปให้ยายอ่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บางมื้อแล้วแต่ความสะดวกของหลานบางเทื่อเขาก็ไปเรียน
หลานก็ไปแต่โรงเรียน มันไปเรียน
เรียนเสริมบางเทื่อจังซี่นะหนูก็บัว ก็อาจสิบ่ได้ ตัดต่อให้สาวเจอก็อาจสิตัดต่อให้
บ่ได้เป็นที่
ให้คุณยายก็บ่ได้เต็มที่หลานก็บ่ได้เต็มที่สาวเจอก็บ่ได้เต็มที่แต่ว่าก็เฮ็ดให้เราตลอดนั่นแหละพี่น้องบ่ได้ทิ่มบ่ได้ปล่อยบ่ได้ปาดอก
ครับ
อยู่ใน
แม่น
คันพ่อสะบัดก็คือสิสะบัดเลย
กันเนาะ
ก็เป็นกำลังแรงใจให้ยายเด้อพี่น้องเด้อ
อืมแม่นอยู่
ครับ ลูกสาวจังสิได้มาอยู่นำแม่
อืมอุ้ยเขาบ่นี่ดอกเขาบ่ทัดหารปลาเฒ่าแก่
นะ
อืม
ป้าแม่ไป
อืม
ก็ไม่ไป
ป้าพ่อป้าอยู่พ่อป้าอยู่
ปลาแม่ได้ ปลาได้แม่ปลาแม่ได้ปลาเฒ่าแก่บ่ได้เด้อ
ยายานมแล้วล่ะ
เดี๋ยว
จังสีไข่แน่เพิ่นถือใจแฮงแต่ได้อยู่คู่กันกับลูกวีดแฮงแต่จักหน่อยเพิ่นก็เอื้อมใส่กัน
<laughs> จังน้อยก็ฆ่ากันว่ะ
อืม นี่แล้วล่ะ ของสาวเจยที่ที่ได้มามื้อนี้ เออ หลายบ่พี่น้องเห็ดงามๆเลย
ตัวนี้เขาเอิ้นอีหยังเฮ็ดหยัง
ตอนนี้ล้างเห็ดสังขะต่อ เห็ดสังขะพอดีอุดหนุนไอ้แป้งแป้งขาเห็ดนี่ อันนี้
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
เห็ดผึ้งหวานใหญ่นี่
นะ
เออเห็ดผึ้งหวานใหญ่นี่เห็นบ่พี่น้องสาวเจยไปเห็นแล้วก็สะอื่นสะอ่อน ก็เลยไปซื้อมาเขาอุดหนุนเขานำทั้งๆที่เจ้าของได้อยู่เห็ดเพราะว่าเขาก็เคยอุดหนุนเฮาเฮาก็เลยอุดหนุนเขา
เออตัวนี้ตัวนี้เฮ็ด
อันนี้เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งขจร เห็ดผึ้งข้าวนี่ เห็ดสังขะนี่เห็ดผึ้งข้าวมีแต่เห็ดแซ่บๆเลยเห็นจังซี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดเลยนี่เบิ่งอืม
เฮ็ดผึ้งหวานนะไหน
อืม เห็ดผึ้งหวานนี่แหละนี่
นี่นะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เออเขาว่าดำๆนั่น
บออันนี้ขมหวาน
เออ
อืม อันนี้เห็ดผึ้งลิ้นหมา นี่เห็ดผึ้งลิ้นหมา อันนี้เห็ดผึ้งขจรเห็ดผึ้งเขาอืมอืมเห็ดผึ้งเหลือง อืม เห็ดผึ้งข้าวมันก็จะมีหลายแบบอยู่ บางเทื่อมันก็เป็นดอกไข่ๆแบบ เออ นี่นี่ทางทางพะเยา นี่ทางพะเยาเขาเก็บนี่จังซี่แหละตำพริกแกงแล้วอันนี้เริ่มทำการแกง โอ้พริกแกงกะหอมแดงพริกแห้ง เกลือบ่ต้องใส่เพราะว่าน้ำปลาร้าเดี๋ยวนี้มันนัวคัก นี่บักบวบก็ฝานไว้แล้วเห็ดต้มลงไป ตั้งไฟ เดือดแล้วพริกแกงลงไปอืมเบิ่งเอ๋เหล่เลย หอมหอมหอมกินเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ความจริงต้องคลิปช่องยายจาไมก้านี่ต้องยายจาไมก้าได้เป็นคนแกงก็สาเจยแกง
โอ้ยอยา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 
เดือดแล้วใส่ตะไคร้ลงไปแล้วใส่น้ำปลาแดกอืมเสียงเครื่องบินตะโดยมากล่ะอืมเบิ่งอืมพี่น้องเอ้ยถ้วยมาตักเอาเด้อคือยายว่านั่นแหละคันท่านกะท่านบ่ท่านกะบ่ท่านเออ ปรุงแล้ว เทะเลยใส่หอม สูตรสุรินทร์ใส่ผักขะแยง
บ่บ่
เออ ผู้ใดขี่ ผู้ใดขี่ เอาไม้แกงดากบ่ยาย
ลูวิท
ใครเนี่ยเนาะมานี่เพิ่นมีแห้ง
แม่โตเนี่ยน้อย
ในโต๊ะใจนี่เพิ่นก็นอนหลับล่ะ เออ นี่เบิ่ง เออควรถวยๆเลยพี่น้องนี่ แล้วก็จะตักแบ่งกันไปกินไม่ได้กินข้าวร่วมกัน นะคะ พี่น้อง อืมยังว่า ถ้าโดยเราจมเกิดมาเป็นคนซื่อเลือดจะแม่นสบายสั่ง
สบายได้ยาย
มีผัวเฮ็ดให้กินให้อยาก
ยายก็เฮ็ดคือกัน ได้ช่วยกันว่า
ไปหุงข้าว
เขานะ หุงรู้อยู่
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเฮ็ดละโงกมันหวาน นี่ตักใส่ถุงแล้วอันนี้ไปใส่บาตรอันนี้ของคุณยาย ส่ำนี้แหละค่ะ พี่น้องบ่ได้กินข้าวร่วมกันเด้อค่ะ เด้อสิไปส่งคุณยายแล้วได้กับข้าวเมื่อเฮือนล่ะก็สิปล่อยคลิปนี้ให้คุณยายจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักนะ
จุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ <laughs> สิมาสู่สู่กินสู่อยาก
จุ๊บจิ๊บ
สู้สู้สู้ทำคลิปเออ
อืมสู่ทำทุกอย่าง
ค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปเด้อให้กำลังใจคุณยายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พี่น้องตะโดยนะแล้วได้ก้อยเนื้อบ่ต้องกินก็ซั่นนะเดี๋ยวก็ตักไปให้เราคือเก่าเลยค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปส่งยายก่อนแป๊บหนึ่ง ลาไปก่อนค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ้า
ห่วยข่อยว่าข่อยสิสวัสดีข่อยนี่ไหม
นี่
โอ้ย ดารารับเชิญกำลัง ตอบคอมเมนต์อยู่ ดารารับเชิญ
วิ
<laughs>
รักนะลูกจุ๊บจุ๊บ
ไปไปส่งอีแม่